ขึ้นเหนือล่องใต้มาหมดแล้วนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะฮะน้ำนมขนมของพวกท่านที่เอามาถวายหลวงตาคือได้ใช้ประโยชน์ ทุกสถานที่ฮะ อย่างน้ำบางส่วนวันนี้เราก็จำแนกไปที่ เทศบาลตำบลนายางนะฮะ แล้วก็โรงพยาบาล หลวงตามาแล้วครับนี่ครับจำนวน จำนวนคนนะ ที่รอ ตอนนี้อยู่ปั๊มพอเพียงแล้วนะครับขาขึ้นกทมนะฮะ เพื่อที่เตรียมจะล่องขึ้นนะฮะ นี่นะครับด้วยความศรัทธานะครับ มีทั้งเด็กเล็กเด็กน้อยนะครับมาหมดนะครับ หลวงตามาแล้วนะฮะ ไปหลวงตาเจิมหน่อยฮะ มาสี่ร้อยสี่สิบท่านนะครับ อ่าตอนนี้เลยปั๊มพอเพียงแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะที่คอยคอมเมนต์เข้ามาสอบถามว่าถึงไหนบ้างนะฮะ ตอนนี้เรากำลังผ่านปั๊มพอเพียงนะฮะ กำลังเดินหน้าเข้าสู่เขตท่ายางแล้วนะฮะ ถ้าไม่มีความศรัทธาเราคงจะไม่ได้ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้กันนะครับ มือกล้องอาจจะจับไม่ค่อยดีนะฮะ ก็ต้องมองหลบรถข้างหน้าข้างหลังนะครับดูความปลอดภัยให้กับหลวงตาบุญชื่นนะฮะ สวัสดีสี่ร้อยสี่สิบท่านครับ มาครับไปต่อกันยาวๆเลยครับคุณพี่ ใครรอใส่ท่านหรืออะไร น้ำนมขนมนะฮะเงินปัจจัยท่านไม่เอานะครับ นี่นะครับ ยิ่งคนป่วยคน หลวงตาแกจะเมตตามากนะครับ สวัสดีนะครับ มาครับ ลูกศิษย์ของท่านก็รอเนี่ยฮะรอลองดูดิ ตลอดสายถึงท่ายางแหละผมว่าวันเนี้ย
ให้หลวงตาเคาะเร็วเลยครับมาข้างหน้าเลยครับข้างหน้าเลยครับ
อนุโมทนาสาธุครับ เขาย้อยน่าจะไม่ถึงวันนี้นะพี่นะ เขาย้อยน่าจะเป็นพรุ่งนี้นะครับวันนี้ต้องเข้าเขตท่ายางฮะ เพราะบางวันหลวงตาเขาจะ ธุดงค์ที่ยี่สิบสามสิบกิโลแล้วแต่ แล้วแต่สถานที่ครับ เนี่ยเด็กน้อยเด็กเล็กมารอหมดฮะ สาธุครับสาธุครับ สวัสดีสี่ร้อยสามสิบสองท่านนะฮะ ที่สละเวลา ส่วนตัวมารับชมนะครับก็ขอให้บุญครั้งนี้ส่งไปถึงทุกท่านนะฮะ ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์ครับ นี่นะคนก็รอ รอถวายน้ำท่านตลอดทางนะฮะ ได้เลยครับ
ยกสูงหน่อยนะครับ
นี่นะอันนี้มาจากที่ไหนกันครับพี่ มาจากกรุงเทพและสมุทรปราการนะฮะ ด้วยความศรัทธาของมายันเนี่ยจังหวัดเพชรบุรีอ่ะ สวัสดีสี่ร้อย ตอนนี้นะฮะอ่า ใกล้เคียงตลาดหนองบัวแน่นอนนะ แต่อาจจะใช้เวลานิดหนึ่งนะครับเพราะว่าหลวงตาธุดงค์หลวงตาไม่ได้นั่งรถนะพี่ ไม่ต้องห่วงหลวงใครมีน้ำมีอะไรเตรียมมาถวายได้ครับ เขาย้อยรอพรุ่งนี้นะฮะ สาธุครับสาธุครับ ยกน้ำหน่อยนะ พี่ผู้หญิงไม่ต้องก้มมากนะครับ นี่นะ คนถวายแกสุดยอดนะ อ๋อรอใครจะรอรอราชบุรีก็หลายวันหน่อยนะ เดี๋ยวสี่ร้อยสิบแปดท่านนะ มาครับมาครับ ถึงบ้านลาดไหมเดี๋ยวผมจะแจ้งอีกทีนะครับว่าถึงไม่ถึงนะครับ สาธุครับสาธุครับ ได้เลยครับเดี๋ยวรถเอาไปกิน สวัสดีก็ สามร้อยเก้าสิบสองท่านนะขอบคุณที่เสียสละเวลา มารับชมนะฮะ รับชมเสร็จแล้วกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ เป็นข่าวสารนะ มันน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นที่ว่ารอมาถวายน้ำให้กับหลวงตานะ เนี่ยแดดก็ ร้อนนิดหน่อยครับ บ้านลาดไม่ถึงแน่นอนครับผม โอ้ สวัสดีสี่ร้อยสามท่านครับ ไม่ต้องห่วงนะครับใครที่ว่ามารอ เขตท่ายางได้ถวายน้ำแกแน่ฮะ ไปด้านหน้าครับด้านหน้าคือด้านหน้านู้นเลยครับด้านหน้า สาธุครับทุกท่านครับ แกก็ต้องต้องมีบ้างนะฮะ เพราะว่าถนนมีทั้งหินทั้งดินทั้งทรายพี่ จะไม่ให้ไม่เจ็บหรือไม่ให้ถลอกเลยคงเป็นไปไม่ได้ครับ พระเจ้าใกล้ตลาดยัง พระเจ้าใกล้ตลาดยังครับ ใกล้ตลาดยัง
ตลาด ยังยัง ตลาดอะไรท่ายางเหรอ หนองบวยปะ
เออ
ยังยัง โอ้โห
โหนะ
ไกลป่ะ ก็ได้อยู่พี่ ปิดปิดปิดไลฟ์ก่อนเดี๋ยวค่อยเริ่มใหม่
ได้ได้ครับอ่าเดี๋ยวไว้รับชมรับ